กล่าวสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปทาศรีแสง กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง หนูขอเป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนประถมนนทรีของเรา กล่าวขอบพระคุณ คุณเสถียรเศรษฐสิทธิ์ ที่มอบทุนการศึกษาจำนวน สามร้อยสามสิบสาม ทุน ทุนละ ห้าร้อย บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ให้กับนักเรียนโรงเรียนประถมนนทรีของเรา พวกหนูรู้สึกซาบซึ้งในความเมตตาของท่านเป็นอย่างยิ่ง และจะนำทุนการศึกษาที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษามากที่สุดค่ะ ขอกราบขอบพระคุณ ท่านพระอาจารย์ พระครูวินัยทร ภานุวัฒน์ อติพะโล เจ้าอาวาสวัดจันนอก ที่เป็นสะพานบุญ นำทุนการศึกษามาพัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกหนูค่ะ ในนามนักเรียนโรงเรียนประถมนนทรีพวกหนู ขอกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงค่ะ
ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดรินสู่พื้นดินแห้งผาก ชิดชื่อ
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดรินสู่พื้นดินแห้งผาก